สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนมาดู Bitcoin เหมือนเดิมนะ จะเป็นการพาไปดูก่อนที่ผมจะทำการไปพักผ่อนนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วัน ใน สามถึงสี่ วันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีอัปเดตนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทรดพวกเนี้ยนะครับ มันจะได้รับความเครียดค่อนข้างเยอะนะ ก่อนมาเริ่มกันนะครับ เรามาดูผลงานในช่วงก่อนหน้านี้กันนะ ตอนนั้นตัวผมได้มีการช้อน บี ที ซี แบบ all in นะครับ ไปที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ได้มีการขายไปที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน กว่าๆ ทีนี้เนี่ยพอ Bitcoin มีการวิ่งกลับขึ้นไปเนี่ย ตัวผมก็ทำได้อย่างเดียวคือทับมือถูกไหม แล้วมันมีการกลับลงมา พอมันกลับลงมาชนเส้นสีเขียวตรงนี้ ซึ่งเป็นราคาประมาณ หกหมื่นแปดพัน เนี่ย ตัวผมก็ได้ทำการช้อนไปนะครับ หนึ่งไม้เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมันตกมา หกหมื่นเจ็ดพัน ผมก็ช้อนไปอีก หนึ่งไม้ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายผมช้อนไปอีกทีเนี่ยที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้เก่าเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวแล้วถูกไหมครับ เป็นไม้ที่ได้กำไรไปแล้วเนาะ ในตอนนี้เนี่ยมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็จุดประสงค์ที่มาทำคลิปนี้นะครับ คือผมจะบอกเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ว่าในตอนนี้เนี่ย Bitcoin มีการพุ่งขึ้นมาที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย กว่าๆเนี่ย ตัวผมเริ่มที่จะพอใจในกำไรอีกแล้วนะครับ สามไม้นี้เนี่ยที่ผมช้อนไปแล้วก็บอกเพื่อนๆในห้องซิกไปนะครับ ทุนเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ แล้วก็มันมีการวิ่งขึ้นมาที่ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ตัวผมได้มาทั้งหมด แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างเยอะสำหรับพอร์ต spot หรือว่าพอร์ตใหญ่ของผมนะ ผมก็เลยคิดว่าผมจะขอทำการขายเอาทุนออกมาก่อนนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นแค่กำไรไม้นี้แล้วที่เอาไว้เล่นอย่างเดียวนะครับ แต่ทีนี้นะครับบางคนเนี่ยได้ยินว่าผมขายก็อาจจะตกใจใช่ไหม คือต้องบอกตามตรงนะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องขายก็ได้นะครับ คือมันเป็นความพอใจส่วนตัวจริงๆนะครับ ว่าผมพอใจในกำไรแค่นี้แล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะขาย ไอการขายครั้งเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกราฟเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะดูจากกราฟจริงๆเนี่ยที่ควรจะขายหรือว่าจุดที่ควรจะออกมารอดูสถานการณ์เนี่ยน่าจะเป็นที่ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบ มากกว่า เพราะว่าตรงเนี้ยนะครับจะถือว่าเป็นต้านที่ค่อนข้างใหญ่ของ Bitcoin มากๆนะครับ ไอช่วงโซนตรงเนี้ย เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ไปจนถึง เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เนี่ย มันจะเป็นโซนที่เรียกได้ว่าเป็นต้านที่ค่อนข้างแข็งของ Bitcoin ผมขอทำการตีเป็นกรอบอย่างนี้ให้ละกันนะครับ ตัวผมได้ขายไปตรงนี้พอดีเลยนะครับ ข้อความนี้นะครับเป็นข้อความที่ผมได้บอกเพื่อนๆในห้องซิกเนาะว่าตัวผมเนี่ยพอใจกำไรแล้วนะ แล้วผมก็จะขายออกมาแล้วทิ้งทุนไว้นะครับ ออกมาที่ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยราคามันมีการตกลงมานิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าดูตามกราฟละกัน จุดที่ควรจะสังเกตที่สุดไม่ได้บอกว่ามันจะผ่านไม่ได้นะครับ แค่ควรจะสังเกตที่สุดเนี่ย ตรงโซนนี้นะครับ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ขึ้นไปจนถึง เจ็ด หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้านสุดท้ายแล้วก่อนที่ Bitcoin จะทำ high ใหม่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าทุกคนมาดูทรงโดยรวมเนี่ยแน่นอนว่ามันดูดีนะครับ มันเป็นการ break bull flag ขึ้นมาได้แบบชัดเจนเลย ค่อนข้างดูดีนะครับ ถ้าปิดแท่งนะ แล้วปิดแท่งแบบนี้ วันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการ break bull flag ขึ้นมาอย่างชัดเจน ส่วน Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับ ต้องบอกว่ายังเหมือนเดิมนะ เพราะว่าทั้งสองเส้นเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในโซน Overbought ได้ด้วยซ้ำสำหรับตัวผมที่ขายออกมาเนี่ย คือขายเอากำไรออกมาแล้วทิ้งทุนไว้ ถ้ามันขึ้นไปอีกเนี่ย ผมก็ได้กำไรเพิ่มเหมือนกัน แต่อาจจะน้อยลงไปนะครับ ถ้าเกิดคุณดูจากกราฟเนี่ย มันยังมีแรงที่จะขึ้นไปได้อีก อาจจะเป็นการขึ้นไปชน เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ก็ได้ ใครจะรู้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามาดูที่สัญญาณตัวนี้นะครับ ก็เช่นกันนะ มันกำลังหักขึ้นเนาะ แต่มันยังไม่เลยเส้นสีเขียว ถ้าเกิดว่าเส้นตรงเนี้ยนะครับ มีการเลยเส้นสีเขียวข้างล่างขึ้นมาเนี่ย อันนี้เนี่ยเราค่อยมาหาจังหวะขายกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการทับมือ ทับมือเพื่ออะไรครับ ทับมือเพื่อรอจังหวะ short ไม้ใหญ่ อาจจะเป็น big short ก็ได้นะครับ ในจังหวะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดเร็วๆนี้หรอกนะครับ อาจจะต้องให้คน FOMO กันไปมากกว่านี้ก่อน ให้คนคิดว่ามันจะไปแสนดอลก่อน ให้ราคามันขึ้นไปมากกว่านี้ก่อน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการให้เม่านะครับ เข้ามาเยอะๆก่อน แล้ววาฬเนี่ยอาจจะเริ่มทำงานนะครับ โอเคครับ มาถึงสรุปนะครับ ในตอนนี้นะ สำหรับตัวผมนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นระยะสั้นละกัน Bitcoin ยังมี potential อยู่นะครับ potential ที่จะปั๊มขึ้นไปได้ ยังไม่ได้ถึงจุดที่จะอันตรายขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันจะย่อเล็กๆน้อยๆระหว่างวันหรือยังไงก็ตามเนี่ย มันเป็นปกติเนาะ ส่วนในระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องเริ่มวางแผนได้ละ วางแผนว่าเราจะพอใจตรงไหน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ในระหว่างนี้ที่ผมไปพักผ่อนเนี่ย ถ้าเกิดมีสัญญาณอะไรแปลกๆขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องซิกนะครับ ใครยังไม่มี Exchange เล่นก็สามารถสมัคร Bitget ผ่านผมได้เลยนะครับ ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ